ส่วนใหญ่จะไซส์อย่างนี้ ไซส์แบบตัวอยู่ในระดับ180ผิดนะคะเวลาจะ side lunge แบบเข่าไม่พังแล้วก็ได้นะคะต้นขาด้านในต้นขาด้านหน้าจริงๆก็คือการดึงสะโพกโยกไปทางนี้ นะคะโยกไปทางนี้ใครแบบแฟลตอยู่อย่างนี้นะคะผิดโอเคถ้าคุณนะคะดึงสะโพกดีๆนะคะคุณจะรู้เลยว่าน้ำหนักลงที่ก้นแล้วได้ก้นสุดๆสุดๆนะคะอันนี้เป็นท่า combine 10 ทีก็อ้วกแล้วนะคะนี่นะคะดึงสะโพกไปต้นขาด้านในตึงเปี้ย ต้นขาด้านหน้าสุดๆก้นสุดๆ1 2 3นะคะที่ได้กล้ามเนื้อนะคะโยกลงไปเสร็จแล้วชักขากลับมาแล้วดันสะโพกไปด้านหลัง squat โอเคทำด้านหน้าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ พอไปทางนี้เสร็จมาทางนี้ต่อโอเคนะอ่ะนั้นเริ่มทำกันเลยอ่ะหายใจเข้าลึกออกยาวอย่ากั้นหายใจนะคะ ปุ๊บ หนึ่ง เสร็จแล้วนะคะดันไปทางนี้ ดึงกลับ squat สองดันไปทางนี้ ไป squat ดันสะโพกลงไปก่อนแล้วย่อลงสาม ดันไปทางนี้ อ่ะก้นทิ่มไปลงลึกสี่นะคะไปให้สุดต้นขาด้านในตึงกลับมาทิ่มสะโพกแล้วลงลึกห้า ไป พูดเยอะมากเลยนะพูดให้ต้องห้ารอบคิดว่าเข้าใจแล้วเนาะ ไป หก หก เจ็ดต้นขาด้านในตึงเปล่า แปด หก เก้า หก 10